สวัสดีครับต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมทินพบัณฑิตในช็อตนี้ ตัวเล็กกับตัวใหญ่ฮะปะทะกันเลย รถขุดพิกัด3ตัน กับรถขุดขนาด20ตันนะครับนุ่นคูโบต้า มาทำอะไร แหมเขาบอกว่า ในสายงานก่อสร้างแบบนี้จำเป็นครับต้องมีรถเล็ก ไว้คอยคู่กัน ถึงแม้งานภารกิจหลักๆนั้นโยนให้กับรถใหญ่นะครับ แต่นี่รายละเอียดปลีกย่อยต่างๆฮะ จำเป็นฮะต้องมีเขา KX033 ซีรีส์ใหม่ล่าสุดครับจากค่ายคูโบต้า เดี๋ยวต้องติดตามดู ว่าเขาจะทำอะไร แต่ตอนนี้ประชันกันเลยเอา เดี๋ยวระหว่างที่เขาเดินให้ดูตรงนี้ ความแกร่งความแข็ง ตำนานครับ ตั้งแต่รุ่น7ของเขา งัดกับโคตรคาน แหม เมื่อกี้ถ้าไม่เกรงใจก็บอกว่าคูโบต้ามางัดเลยนะเนี่ย อันนี้ครับ ภารกิจรื้อ แล้วก็ขนย้าย ส่วนตัวเล็กของเรา งานทำกำแพงครับ ผนังรั้ว ไปละ โอ้มาแล้วมาแล้วโอ้ วิ โอ้ ได้แล้วครับ1 คาน มาแห่ หนักเกินตันนั่นน่ะ ปะ เดี๋ยวเราไปดู น้องเล็กของเรา สมญานามเขาพระเอกไซต์งานก่อสร้าง รถขุดเล็กคูโบต้า น้ำมันตอนนี้ครับเติม700นี่ทำงานทั้งวันเลย นี่ ต้องแบ่งหน้าที่กันทำนะ 3 สูบไดเรกครับ 27.5 แรงม้า ตัวรถนั้นขนาดกระทัดรัดครับ ตัวนี้ตู้แอร์เย็นฉ่ำ หนัก 3.3 ตันฮะ เขาจะมีอีกซีรีส์หนึ่งของเขา ก็คือตัวที่ไม่มีตู้แอร์ครับ ตัวนั้นหนักที่ 3.2 ตัน ส่วนเครื่องยนต์แล้วก็สเปคนี่สเปคเหมือนกันนะมุงกี 0.11 คิว ตัวนี้ใช้เป็นปั๊ม LS ครับ เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากค่ายคูโบต้า งานกดเสาเข็มนะผู้ชม โอ้เขาจะยกก่อนครับ จริงๆมีกดไปก่อนหน้านี้แล้ว ครับ โอ้ ระวังนะระวังโดนให้หมูของเรา พี่ตือโป๊ยไก่ หมูไหมเนี่ย ทำไมสีแบบนี้ ภารกิจนี้เขาบอกว่า ดึงเข็มขึ้นก่อนฮะ แหม ชิวๆ เหมือนแทบไม่ได้ออกแรงเลยครับเสียงรถ ไม่เร่งเครื่องครับเป็นไง เนี่ยฮะ นิ่งมาก มีเครื่องจักรก็สามารถที่จะทดแทนแรงงานคนได้นะครับ เป็นการลดภาระโหลดฮะ ถ้าคนมาขุดนี่เขาบอกไม่ไหว พี่ใหญ่รอจอดแล้ว ตอนนี้ก็เหลือน้องเล็กครับ นี่แหละเป็นการทำงานแบบจอยเวนเจอร์ครับ งานหนักๆต้องยกให้รถใหญ่ ส่วนงานที่คล่องตัวครับ นี่ เป็นหน้าที่ของรถเล็ก เอารถขนาด 20 ตันมาทำงานแค่นี้ไม่ได้นะ แล้วไม่คุ้มค่าตัวฮะ เพราะน้ำมัน ค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน คันนี้ ตีไปเลยประมาณ 500-700 บาทต่อวัน ส่วนรถใหญ่ครับ วันหนึ่งก็มี 4,000 แล้ว เห็นไหม หลักร้อยครับ กับครึ่งหมื่น ตัวนี้ครึ่งพันกับครึ่งหมื่นฮะ เรียบร้อยในช็อตนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ ลาแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย